ซอมบี้มา ทำเหี้ยอะไร
หลังเด้อ เครื่องกลางอ๋อมีเครื่องกลางตรงนี้ด้วย
กูไปหากล่องก่อนนะเดี๋ยวกูมา
อะไรกันตรงข้ามมันใหญ่
อุ้ย
แล้วดีนะตอนแรกแม่งฟาดหนวดไม่โดนกู
เฮ้ยซอมบี้ โดดเครื่องกลางไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย เฮ้ย
โอ้โดนกูได้ไงเนี่ย
เขาอยู่บ้านเล็กอะ
เจ็บจัด
ฝั่งกลางแมป
กูเจอกล่องแล้ว
<laughs> ฝั่งกลางแมป
ไล่กูเข้าบ้านเล็ก
ตามไปบ้านเล็กอะตามไปบ้านเล็ก
<laughs>
ไม่รู้อะทุกรอบอะ
โอ้ยกลางแบบมีเครื่องสองฝั่งเลยเหรอไอ้ยสองอันเลยเหรอเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
แล้วกูฉีดยา
เฮ้ยโดนหนวดแล้วน่วง
โอ้โห เฮ้ย
รีเบคก้า โอ้รักกูกันจริงเลย
ไอ้เหี้ยตอนแรกแม่ง ไม่มีไฟเว้ยกูเลยไม่เห็นมัน
ทำไมฆาตกรมันชอบไม่มีไฟวะ
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้นี่ไง
อันนี้ไงกิจกรรมไอสัตว์
ไอ้สัตว์ เย็นเกิน แล้วดีนะตอนแรกแม่งฟาดหนวดไม่โดนกู
เฮ้ยซอมบี้ควย ซอมบี้ไอ้เหี้ย
ไปนึงไป
ทำไมมันวิ่งกลับมาที่เครื่องอะเพื่อน
มันวนอยู่เครื่องกลางอ่ะมันจะไม่ให้มึงเอาเครื่องกลางอ่ะเอาไอ้เหี้ยอะไรเดียวกูอีก
ไม่ ฉันปาหินไปตรงเครื่องกลาง
ขอบคุณมาก
โอ้โห เด็กเหี้ย
<laughs>
สองคนเลยครบ
โอ้
ไม่คิดว่ามันจะมาไงก็เลยแบบปาไป
ย
โอ้ยซอมบี้เครื่องกลางยังอยู่
ก่อนไง
โอ้ยซอมบี้เดินตกเครื่องกลางไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย เฮ้ย
โอ้โดนกูได้ไงเนี่ย
เขาอยู่บ้านเล็กอะ
เจ็บจัด
ข่วย ซอมบี้สองตัวเครื่องกลางกูโดนตีสองรอบเลย ไอ้เหี้ย มึงจ่ายซอมบี้เท่าไหร่ตาเนี้ยเดี๋ยวกูจ่ายเยอะกว่าไปไม่ได้ตรงกลางมันกำลังนัวเลยตอนเนี้ย
เขาอยู่บ้านเล็กอะ มาหาได้
หนวดยิงแล้วหนวดยิง มันจะกลับมาแล้ว
อันนี้วนกันตรงกลางอันนี้ลื้ออยู่งั้นนะตรงกลางอะ
เอ๊ะเหมือนฉลับมาตรงกลางนิดนึงวะเหรอ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางมันจะไม่ให้เอาตรงกลางออกอะ
แล้วเครื่องมาแล้วจะให้ติดเลยไหม
แล้วกูจ้องแล้วมึงตามกูมาติดเลยติดเลย พามันมาฝั่งนี้แล้ว เฮ้ยเจอกู โอ้ยกูไม่มีกิจกรรมไอ้เหี้ย
กลับแล้วบอกด้วยนะ ตัวเครื่องกลาง
เครื่องกลางแล้ว
กูพามาเล่นบ้านใหญ่อยู่นะ
เครื่องกลางจะติดแล้วมาช่วยซ่อมหน่อย ไม่ได้เครื่องแดงมันไม่ได้ไปเครื่องแดง
ไม่มีกั้นหน้าต่างจากอะไรอะ
อุ้ยขอโทษ
เทนพี่โยนนะพี่ปาระเบิด
ไอ้เหี้ยอีริเบก้าปั่นข้างกูมีกั้นหน้าต่างเหรอทำไมกูอันนี้มันกั้นอะ จะเป็นเหลือ
เฮียตรงกลางโคตรชุลมุน
ซอมบี้มา ทำเหี้ยอะไร
หลังเด้อ เครื่องกลางอ๋อมีเครื่องกลางตรงนี้ด้วย
กูไปหากล่องก่อนนะมา
อะไรกันหรอกข้ามมันใหญ่
อุ้ย อ้าว
เอามึงจะใช้นวดกับกูเหรอ
ซอมบี้ชอบสองคนนั้นอะ
ซอมบี้
แล้วมันไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ตรงข้ามมันใหญ่ ข้างรถแตกกำลังพยายามใช้นวดอยู่
รีเบคก้าใช้ไม้กับซอมบี้ไปแล้ว
ทำไมทำงั้นนะลูก
เอางั้นเลยเหรอ
มันต้องทำครับ อุ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ย ตันแม่งไอ้สัตว์วนดีนักไอ้เหี้ย
อีเซโนเซ
ล่วง
โอ้ยเฮียมีระเบิดปะทุอีกเหรอ
อยู่ไหนอะ
อยู่เลย ไล่ตัวกลางจริงใช่ไหมไอ้เหี้ยมันไม่ได้เพื่อนมันย้อนมานะ <laughs> อ๋อไล่ตัวกลางพยายามใช้หนวดอยู่ตัวเนี้ยตัวนี้ชอบหนวด
เหรอ
เออปลื้มหนวดตัวเองมากนะอีรถขาวข้างหลังน่ะมันใช้หนวดอยู่งั้นน่ะจนตีโดน โอ้
มีเครื่องตรงนี้แล้วก็เครื่องตรงนู้น
ติดโควิดกูติดโควิด
พี่ปั่นตรงไหนวะเนี่ย
ข้างหลังข้างมันใหญ่ มันมาแน่ เดี๋ยว ออกมาช่วยเพื่อน
อืม เหมือนจะมาเครื่องกลางฮะ
มา
เห็นตู้ข้างหน้าปะวิ่งผ่านได้นะ
อู้หู ไอ้น้องใจเย็น
กูเล่นมาจน
เอาละ
late game กูยังไม่ได้เก็บกิจกรรมเลยเฮีย กิจกรรมอยู่ไหนวะ
ตันให้แล้วอะฉีกเลย
เครื่องกลาง
ซอมบี้อยู่ไหนวะ
อ่ะมันตามมันหาเว้ย หาเพื่อนไม่เจอปะวะ
ใช่หากูไม่เจอวิ่งเร็วจัด
เออซ่อมเครื่องตรงกลางเหมือนเดิม เออรอดเฉยเพื่อน
เอาเจอนั่น
เนียนจัดว่ะ
<laughs> เฮ้ย
ยังวนอยู่ตรงกลางปะเนี่ยใช่ไหมใช่
โอ้โห
ใครล้มเอ่ย
ยัง มีตบขู่กูด้วย แล้วรีเบคก้าก็ช่างจะลากมาเนาะลากมาตรงกลางเนี่ย
เตรียมส่งไหนอย่าบอกแขวนกลาง
อืม
โซนเลย มีป๊อปเปล่าวะ
ยังมีเครื่องฝั่งนู้นอีกนี่
เครื่องฝั่งนู้น
ใช่
มีกลางมีฝั่งมีหน้าประตูแล้วก็มีฝั่งนู้น
แล้วกูดึงเลย ไปเพื่อน ไอ้ซอมบี้ข่วยนี่เนี่ยไอ้เหี้ย
สตันไป เฮีย
มีตู้
ตู้ไหนกันอ่ะหลุด
ข้างที่มันกระทืบเครื่องเนี่ย ไปละ
กำลังปั่นเครื่องหน้าประตูเครื่องเดิมของ AP
รอตีแล้วอ่ะ
ใช่เครื่องเดิมกู
รอตีแล้วอ่ะ
ซอมบี้กำลังวิ่งเดินไปตรงกลางตัวหนึ่งนะ
มันไปบ้านใหญ่มันไปบ้านใหญ่ แล้วเดี๋ยวกูไปซ่อมเครื่องกลาง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว5 วิ ประตูอยู่ฝั่งเดียวกันหมดหรือเปล่าวะถ้ายังไม่ผิดอยู่ฝั่งนี้
ไม่แน่ใจ
ลิงก็เทคโดนได้ไงอ่ะ
โอ้เช็ด ไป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 
เปิดประตูฝั่งเครื่องเสร็จ ไอ้เหี้ย
อยู่
ไล่ใคร
ซอมบี้
บ้านเล็กเนี่ย
ไม่รู้
มา ชิบหาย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  ชิบหายชิบหายชิบหาย่ชิบหายชิบหายมาตามกูมาตามกูมาต่อมาต่อมาต่อ
จะฮีโร เปิดเลยปะ
เสร็จแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนไหน หายละ
กูอยู่บ้านเล็ก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลำไปกันลำไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไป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 ตรงไปตรงไปตรงไป
รอมันอยู่ในบ้านเล็ก
ตรงไป
มาเร็ว
มันอยู่ในบ้าน
ตรงไปตรงไป อย่าใครเปิดประตูชิบหายละ
กูเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมระวังซอมบี้นะมีซอมบี้หน้าประตูอยู่ตัวหนึ่ง ใช่ไหมไปยัง
จัดการได้ฮีโร่